ค่ะโอ้โหแล้ว การจัดปาร์ตี้เนี่ยค่ะที่ผ่านมาช่วงคริสต์มาสเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ เมื่อวันประมาณวันที่20ที่ผ่านมาที่หมู่บ้านผมก็มีการจัดปาร์ตี้ไปแล้วนะของหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็จัดไปแล้วแล้วก็กิจกรรมก็คือว่า ของหมู่บ้านของผมนี่ก็ดีอย่างคือว่า ก็จะมี กรรมการนะครับก็จะมีอีเมลของลูกบ้านแต่ละบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการส่งอีเมลไปเลยแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือว่าลูกบ้าน
อือฮึ
ใครชอบอะไร ก็นำมา คนละอย่างคนละอย่าง
อ๋อหมายถึงของกินนะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วทาง ฝ่ายนิติบุคคลกลางก็จะมีโต๊ะเก้าอี้
อือฮึ
เตรียมพร้อมแล้วก็มีการวางโต๊ะเป็นแนวยาวเลย
ค่ะ
ทุกคนก็จะพากันหิ้วของที่ตัวเองรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าทานเอามาวางหมดเลยครับ
อ๋อ โอ้โหนี่ก็ได้ลองเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โหว่าละลานตามาก
โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะโอ้
ละลานตามากซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า สนุกครับเพราะแต่ละท่านนี่ก็ต้องรู้ว่าอะไรอร่อยอยู่แถวไหนแต่ละท่านก็จะหิ้วมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเราหิ้วไปนี่สำหรับกี่คนทานดี
ก็ลูกบ้านก็ประมาณ 80แต่ทุกคนก็จะเผื่อมาเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ย
เหรอ อืม
แล้วก็อย่างผมนี่ก็ชอบทำเบเกอรี่
ค่ะ
ก็ผมก็ ทำเบเกอรี่แต่ว่าเป็นการทำไป สี่ก้อน
อือฮึ
แล้วก็เป็น เค้กสตรอเบอรี่แต่ว่าไม่ได้เอาไปให้ทานนะก็คือทานนั้นด้วยนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ
จะเป็นการร่วมสนุกเล่นเกมก็คือเขาเรียก
อืม
รับอาสาสมัคร มาแต่งหน้าเค้ก
โอ้โห
ครับก็จะมีเค้กเปล่าๆให้สี่ก้อน
เหรอคะ
แล้วก็จะมีครีมสี่ถ้วยแล้วก็มีสตรอเบอรี่สี่ถ้วย
อ่าฮะ โอ้โห
แล้วเราก็จะบอกกติกาว่า ทำยังไงก็ได้ขอให้ช่วยกันแล้วก็แต่ละทีมก็เชียร์กัน เต็มที่อะไรเงี้ย
อืมแหมไอเดียดีจัง
แล้วทุกคนประกันแต่งใหญ่เลยฮะ
เหรอคะโอ้สุดยอด
แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละแบบสี่ก้อนนะบางก้อนก็โอ้โหแบบเป็นเรื่องเป็นราว
บางก้อนก็เละๆตุ้มเป๊ะหน่อย
ใช่ครับ มันก็ทำให้รู้สึกว่างานมันมีอะไรที่แบบ ฮาเฮแล้วก็มันดีอะครับ
อ่าฮะ แล้วมีรางวัลให้หรือเปล่าคะสำหรับ คือไม่มีใช่ไหมจะประกวดหนึ่งสองสามเพียงแต่ว่า แต่ละคนแสดงความสามารถเท่านั้นเอง
ใช่ครับเพราะเราอยากให้ลูกบ้านนะคือปกติแล้วหมู่บ้านนะครับเวลาเขาจัดงานเนี่ย
อ๋อ อืม
คือเขาก็มาทานกันแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรจับฉลากแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ
แต่นี่เราต้องการให้ลูกบ้านเนี่ยมีการมา แลกเปลี่ยนคุยกันและสนุกสนานร่วมกัน
อ่าฮะ ดีออกโอ
พอหลัง้จากงานนี้นะฮะลูกบ้านขับรถผ่านใครก็เปิดกระจกแล้วก็หวัดดีกัน
โอ้โห
มันเป็นการกำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่เลย
ใช่ทำให้สนิทกันรู้จักกันมากขึ้นจากบ้านนี้ไม่ค่อยได้คุยคนนี้เดินผ่านกันเฉยๆกันนี้ก็จะได้สนิทกันมากขึ้น
ดีมากครับเพราะว่าโดยเฉพาะหมู่บ้านในกรุงเทพเนี่ยปัญหาเรื่องของคนข้างบ้านไม่รู้จักกันเนี่ย
นะ
ซึ่ง เราจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยเพราะโดยระยะยาวเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีขโมยมีอะไรเข้ามา
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ซึ่งถ้าเรารู้จักเพื่อนบ้านหรืออะไรเขาจะเป็นหูเป็นตาให้เรา
ดีค่ะนะบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะคนในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยทำความรู้จักกันนะในซอยในหรือว่าแม้แต่บ้านข้างๆก็จะไม่ค่อยได้ทักกันเลย
อืม ใช่ฮะ
อ้าว
ก็ใช้เวทีเนี้ยคือ New Year หรือปีใหม่เนี่ยครับ
อือฮึ ค่ะ
เพื่อให้ลูกบ้านมาเจอกัน
อืม
แล้วเวลามีกิจกรรมอะไรก็ตาม ที่จะมาทำให้รู้สึกหมู่บ้านของเรานี้ได้รับความร้อนพวกเราก็จะรู้สึกรวมตัวกัน
ค่ะสามัคคี
มันก็จะเป็นชุมชนที่แบบเข้มแข็งมาก
ดีมากเลยจำเป็นมากแล้วก็พูดถึงเรื่องเค้กเนี่ยพี่ฝันมากเลยนะที่จะได้ไปงานปาร์ตี้แล้วเอาเค้กมาโปะหน้ากันน่ะ
อ่า <laughs>
<laughs> อยากมากๆเลยเห็นในหนังเนี่ยว่าอู้เมื่อไหร่ฉันจะมีโอกาสเอาเค้กโปะหน้าเพื่อนแล้วฉันโดนโปะบ้างเนาะ ในบ้านเราเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันอย่างนี้เนาะ
ไม่ค่อยมีฮะไม่ค่อยมี
อืมมันจะเลอะเทอะกันนะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่ว่าก็สนุกดีเป็นอะไรในฝันที่คิดอยู่อะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะกลับมาที่อาหารดีกว่าเราควรจะเตรียมของคาวใช่ไหมคะ
ครับ
ของหวานเค้กแล้วก็น้ำดื่มนี่ยังไงดีคะ
ก็ ถ้าจะมีการเตรียมนะฮะก็คือว่าถ้าเจ้าบ้านจะต้องเป็นคนดูแลนะครับเจ้าบ้านก็ต้องมีการเตรียมก็คืออาหารอาหารก็โดยเบสิกก็คือจะต้องเป็นอาหารที่ เลี่ยงเนื้อ
ค่ะ
อ่าเลี่ยงมัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารที่ทุกคนทานได้หมด นั่นคือเจ้าบ้านก็ต้องรู้อะไรที่เป็นกลางๆเข้าไว้ละ
อืม น่าจะเป็นปลามะ
ปลาดี
ค่ะ
ผักดี
อ่าฮะ
หรือไม่ก็ซีฟู้ดดี
ค่ะหอยอะไรอย่างนี้นะ
ครับส่วน
อืม
จะเป็นเมนูอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ทุกเมนูก็คือจะต้องมีเรื่องของ ดีกับสุขภาพ
อือฮึ
ยกตัวอย่างถ้าจะทำเป็นสปาเกตตี้
ค่ะ
ก็จะเป็นจานเส้นหนึ่งอย่างก็จะเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ด
อือฮึ
นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นบาร์บีคิว
ค่ะ
หาบาร์บีคิวก็แต่ละคนก็จะได้มีอะไรมีกิจกรรมทำด้วยกัน
อืม
ย่างๆปิ้งๆแล้วคุยกันไป
ค่ะ
กินกันไป
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าร่วมกันเพราะสปาเกตตี้ร่วมกันไม่ได้เพราะสปาเกตตี้ต้องผัดแล้วจบมาเลย
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะต้องทำพวก ถ้าเป็นอาหารที่เป็นอาหารที่เขาเรียกว่ามีการทอดไม่แนะนำควรจะเป็นอาหารที่มีการนึ่งหรือการย่าง
ค่ะ อืม
เพราะว่าเลี่ยงน้ำมัน
อือฮึ
แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องมีก็ควรจะเป็นน้ำมันที่เป็นพวกเมล็ดทานตะวัน
ค่ะ
ที่มันรู้สึกว่าให้คุณค่าต่อร่างกาย
อือฮึ
จะเป็นลักษณะนั้น
ใช่เลยใช่เลยนะคะถูกต้องแล้วสลัดก็จำเป็นไหมคะพวกสลัด ผักอะไรพวกนี้
อ๋อ ในการทำอาหารหรือว่าทานอาหารหรือไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นการปาร์ตี้อะไรก็ตามนะฮะในการทานอาหารเนี่ยหนึ่งจานนะฮะต้องมีผัก50%
อือฮึ
ของจานนั้น
ค่ะ
นั่นจะดีกับร่างกายเลย
อ๋อ นะยังไงก็
นั่นก็ใช่ครับ
ให้มีผักเอาไว้50%คิดว่าอย่างนี้เลยนะคะค่ะ
ใช่ครับส่วนผักจะมาเป็นรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ เจ้าภาพอาจจะเป็นน้ำจิ้ม
อือฮึ
ลวกกับผัก
อือฮึ
หรือผักสดหรือถ้าเป็นอาหารฝรั่งก็จะเป็นพวก สเต็กและก็จะมีจานสลัด
ค่ะ
ผักอะไรก็ตักเสิร์ฟตามชอบ
อือฮึ
ก็แล้วแต่แต่ว่าผักเนี่ย จำเป็นต้องมีประมาณ 50% ของงาน
อือฮึ
ส่วนจะเป็นผักอะไร เจ้างานชอบอะไรก็
แล้วแต่
สามารถเอามาได้เต็มที่เพราะว่าผักเนี่ยทุกคนสามารถทานได้ครับแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องมีสีสันหน่อย
ค่ะ
อาจจะเป็นข้าวโพดย่างหรืออะไรก็ได้แครอทอะไรเงี้ย
อืม อา ค่ะ
เพราะเด็กชอบสี
ค่ะแล้วก็ของหวานควรเป็นอะไรดีคะก็แล้วแต่ใช่ไหมเค้ก หรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะ พวก ที่เป็นพุดดิ้งอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ก็จริงๆแล้วของหวานที่ดีสุดคือผลไม้สดนะครับ
อืม
อันนี้คือของหวานที่ ให้คุณค่ากับร่างกายแต่ถามว่ามันก็คงไม่เพียงพอสำหรับคนที่ชอบความหวาน
ค่ะ อือฮึ
ก็อาจจะต้องมีเค้กแต่ว่าในเค้กเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูว่าเค้กเนี่ยทำมาจากอะไรแน่นอนมันต้องทำมาจากเนยนมแป้ง ไข่แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นเค้ก
อืม
homemade แบบสุขภาพดีไหม
อืม
ดีแน่นอนก็คือเป็น fruit cake
ค่ะ
เป็นสตรอเบอรี่เค้ก
ค่ะ
เป็นแครอทเค้ก
อือฮึ
คืออย่างน้อยอย่างน้อยถ้าเราต้องทานมันก็ควรจะ มีคุณค่าที่แบบเป็นผักบ้าง
อือฮึ
ซึ่งเหล่านี้สามารถที่จะทานกับชาหรือกาแฟ
ค่ะ
ถ้าคนที่ชอบทานขนมหวานอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะฮะ
นอกจากชากาแฟเราควรเตรียมน้ำอะไรเป็นพิเศษ เป็นน้ำปั่นหรือเป็นน้ำอะไรดีไหมคะ
น้ำเนี่ยก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ย น้ำปั่นก็ดีถ้าสามารถทำได้แต่โดยทั่วไปปาร์ตี้เนี่ยน้ำปั่นมันอาจจะไม่สะดวก
ค่ะ ไม่สะดวกเนาะเพราะคนเยอะทำไม่ทัน
คนมันเยอะทำให้ทานแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดคือควรจะเป็นน้ำผลไม้กระป๋อง
อะฮะ ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าถ้าเราชอบน้ำสตรอเบอรี่น้ำส้มน้ำอะไรก็ตามที่เป็นน้ำผลไม้นะฮะซื้อแบบกระป๋องมาเลย
อืม
ที่เป็นกระป๋องที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเอามาวางไว้3-4รสเลยครับใครชอบรสอะไรก็เปิดแล้วก็เทใส่น้ำแข็งเลย
อืม ค่ะ อืม โอ้สะดวกดี
อย่างนี้ดีมากแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีกับสุขภาพด้วย
ค่ะ แต่เราก็จากเรามีภาชนะเราต้องเปลี่ยนใส่ภาชนะใส่โถสวยๆอะไรก่อนอย่างนั้นน่าจะดีกว่าใช่ไหมคะ
แน่นอนฮะถ้ามีฮะ
อา อืมค่ะ
ซึ่งก็ควรจะเป็นลักษณะคือ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันควรจะมีความพร้อม
อือฮึ
มันก็จะทำให้รู้สึกว่าคนสะดวกสบายในการเดินไปหยิบ ไปทานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเห็นแนะนำในหนังสือพิมพ์เนี่ยเห็นคุณขาบก็แนะนำมี ทาร์ตครีมมะนาวก็น่าทานนะหรือว่าทาร์ตครีมมะนาวกับ mixed berry ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำกีวี
ครับ
ปั่นใส่มิ้นท์
ใช่ครับ
ซุปมะเขือเทศกับโหระพาโออันนี้ก็เยี่ยมเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นสำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ตลอดครับเพราะว่าเมนูที่ผมทำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือ หนึ่งเป็นเมนูที่ ทุกคนทานได้
ค่ะ
อันที่สองคือสังเกตนะฮะว่ามันจะมีส่วนผสมของวัตถุดิบอาหารอยู่
อืม
อย่างน้ำกีวีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นผลไม้กีวีก็ให้วิตามินซีสูงมาก
อือฮึ
อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
หรือพวกทาร์ตครีมมะนาว ก็รู้สึกว่าทำให้
โอ้โฮ
เขาเรียกเปรี้ยวปากเวลาทานอะไรรู้สึกว่าสร้างความ
อืม ใช่
กระปรี้กระเปร่าให้กับร่างกายอะไรเงี้ย
ค่ะ